ดูงานอยู่
โอ้เจองานอีกแล้ว
เออเจองานอีกแล้ว เออ ก็เจอคนเก่งอะเนาะ คนขับเก่งเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ งานขุดคลองของเรา ตอนนี้ก็60%แล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ สวยงามค่ะ โอ้ ตรงกลางเจ้าของนาจะทำเป็นบ้านนะคะ สร้างบ้าน ขุดคลองอ้อมบ้านนะคะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเฮียนกลางคลองค่ะ โอ้ เดินไปบ่ได้ใช่ไหมนี่ สวยงามจ้า แต่ว่าจะเอากาแฟกับเอ็มร้อยไปให้จารย์อ๊อดมันจะไปได้บ่นี่ <coughs> คนชมเยอะนะคะทุกคน หน้าแถวๆนี้เขาเจ้ามาเบิงการทำงานของทีมงานนี้นะคะ เพิ่นว่าเฮ็ดงามค่ะ งานฝีมือฝีมือว่าสันว่า การเก็บมุม สวยงาม เหลือเวลาอีก 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าเจ้าของนามีงบทำงบไม่เยอะนะคะ งบบ่หลายค่ะ ทำตามงบนะคะ เอาไหนที่ยวนๆไปก็ยวนๆให้เจ้าของที่นะคะ ลดแลกแจกแถม แถมไปค่ะ <coughs> ป้าดน้ำออกไวเนาะ แม่นน้ำออกคือว่าฝนตก <laughs> สวยงาม สวยงามค่ะ เอ้า ตอนแรกยายคือว่ายายสิขุดคลองฝั่งนี้นำมา อาจารย์อ๊อด เมื่อวานไม่ได้ทำงานนะคะ เมื่อวานจารย์อ๊อดบ่ได้เฮ็ดงาน เนื่องจากซื้อลูกปืน ลูกปืนเฟืองจักรยานนะคะ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดให้มันดีนะคะ แต่เขาเอิ้นว่าหยังดอก หนูก็บ่รู้ <laughs> จำไม่ได้ หลังจากที่เสร็จงานนะคะ ก็จะจอดนะคะ จอดปรับปรุงรถนิดหน่อยนะคะ เปลี่ยนสเตอร์ให้เจ้าเศรษฐีใหม่นะคะ เปลี่ยนให้เขาใหม่ ขออนุญาตถ่ายแบบไกลๆ นะคะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากไม่มีรองเท้าบูทใส่ รู้สึกว่ามันจื้น โอ้ แดดออกแล้ว เหลือแค่ฝั่งนี้ ก็เสร็จเปเวอร์ค่ะ มันสิไปได้บ่เฮือน เดี๋ยวทดสอบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะเอากาแฟไปให้จารย์อ๊อดแหม จะไปได้บ่นี่ นะพ่อใหญ่ ดูท่าน่าจะไปได้อยู่ ไป เดินไปเอากาแฟก่อน เกิบบูทผู้ขาอยู่ไสล่ะเนาะ รถช่วงหน้าฝนค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เลียโตนมันอยู่ <laughs> ตอนนี้เสี่ยโบ๊ทก็ออกไปดูงานนะคะ ขี่ซาเล้งเจ้าของนา ออกไปดูงานนาข้างๆ นะคะ มาไงมาบูบงส่ง ขออนุญาตเดินหน่อยเด้อ สวยงามจังเลย โอ้ ตาเอ๋ ถ่ายคลิปยังมาไลฟ์สด
ขอบคุณครับ
จ้า เป็นไง เป็นไง เหนื่อยไหม โอเคป่ะ
มีแฮงแล้ว
มีแฮงแล้ว ไป อีกสักหน่อยจะไลฟ์สดอยู่ ถ่ายคลิปก่อนจ้ะ โอเค โอ้ น้ำเยอะแล้ว
ถูกใจไหม
ถูกใจ
เมื่อกี้เขาเจ้ามายัง
ไปดูงานอยู่
โอ้ เจองานอีกแล้ว
เออ เจองานอีกแล้ว เออ
ร่ำๆ รวยๆ
เออ ร่ำๆ รวยๆ ก็เจอคนเก่งอะเนาะ คนขับเก่งเนาะ <laughs> หุ่นมาแล้วหุ่น จารอ็อดก็คงจะดื่มเครื่องดื่มมีแฮงแล้ว ลุยงานต่อได้นะคะ โอ้ย ไปหาเสี่ยโบ๊ทกันค่ะ เสี่ยโบ๊ทมาแล้ว ทำอะไรบ้าง คิดว่าจะได้ย้ายเข้าบ้านวันนี้นะคะ คงไม่ได้ย้ายค่ะ เพราะว่าจะไปทำงานชั่วโมงกับนาข้างๆ นะคะ ถมสระค่ะทุกคน จกคูไปถมสระค่ะ สระก็หน่วยบ่ใหญ่ดอกค่ะ แบบคล้ายๆ แบบว่าสระลูกเล็กๆ เป็นบวกบอกเพิ่นว่า หนูก็พาได้ไปดูเนาะ หนูกะเดาไปซะละ <laughs> โอ้ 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 โน เอาโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ แฟนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมตอน <coughs> เสร็จสิ้นนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า